โขนเป็นนาฏกรรมชั้นสูงของไทย ที่มีกำเนิดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตามหลักฐานจากจดหมายเหตุของลาลูแบร์ ราชทูตของฝรั่งเศส ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้กล่าวถึงการเล่นโขนว่า โขนมีวิวัฒนาการมาจากการละเล่นสามประเภทคือ หนังใหญ่ ชักนาคดึกดำบรรพ์ และกระบี่กระบอง หนังใหญ่เป็นมหรสพที่สำคัญของไทย ตัวหนังจะใช้หนังวัวฉลุเป็นรูปตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ การเล่นหนังใหญ่ประกอบด้วยการเชิดหนัง ซึ่งจะต้องเต้นไปตามจังหวะของดนตรีปี่พาทย์ที่ตีประกอบการแสดง อีกทั้งยังมีการพากย์ เจรจา การขับร้อง และการเต้น ฉะนั้นโขนจึงได้รับการพากย์เจรจา และการใช้เพลงหน้าพาทย์มาจากการละเล่นหนังใหญ่ครับ การแสดงชักนาคดึกดำบรรพ์เป็นการแสดงที่เกี่ยวกับตำนานของพระเป็นเจ้าในศาสนาพราหมณ์ โดยเฉพาะในเรื่องของการกวนน้ำอมฤต ในการแสดงนะครับจะแบ่งผู้แสดงออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งสมมุติเป็นเทวดา และอีกฝ่ายหนึ่งสมมุติเป็นอสูร โขนจึงได้รับอิทธิพลนำเอาการแต่งกาย การสวมหัวโขน และการแบ่งประเภทของผู้แสดงมาจากการละเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ กระบี่กระบองเป็นการแสดงที่บ่งบอกถึงการต่อสู้ที่มีมาตั้งแต่โบราณ โขนจึงนำเอาการเยื้องกรายร่ายรำในการต่อสู้ กระบวนท่ารบ การใช้อาวุธ และท่าทางในการขึ้นลอย มาจากการแสดงกระบี่กระบอง เพราะโขนมีการยกทัพ ตรวจพล และการสู้รบ โขนแบ่งออกเป็นห้าประเภท หนึ่ง โขนกลางแปลง สอง โขนหน้าจอ สาม โขนโรงใน สี่ โขนนั่งราว ห้า โขนฉาก โขนกลางแปลง เป็นการเล่นโขนบนพื้นดิน ณ บริเวณสนาม โดยไม่ต้องสร้างโรงให้เล่น ใช้ฉากตามธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ เป็นต้น โขนกลางแปลงจะนิยมเล่นตอนยกรบ เพราะพื้นที่ในสนามค่อนข้างกว้าง เหมาะที่จะใช้ผู้แสดงจำนวนมาก เช่น กองทัพยักษ์ และกองทัพวานรในการออกมารบกัน โขนหน้าจอ พัฒนามาจากการเล่นหนังใหญ่ คือมีผู้แสดงออกมาแสดงโขนหน้าจอหนังใหญ่ โดยมีการเจาะผ้าดิบทั้งสองข้าง ทำเป็นช่องประตูเข้าออก ด้านขวาของเวทีเป็นฝ่ายของพระราม และด้านซ้ายของเวทีเป็นฝ่ายของทศกัณฐ์ เดิมจะมีการเชิดหนังใหญ่จับระบำหน้าจอ เรียกว่าหนังจับระบำหน้าจอ ต่อมามีการเล่นโขนสลับกับการเชิดหนัง เรียกว่าหนังติดตัวโขน ปัจจุบันกรมศิลปากรจัดแสดงโขนประเภทนี้ โดยดำเนินเรื่องด้วยการพากย์เจรจาและการขับร้อง ส่วนมากจะจัดการแสดงประเภทนี้ในเวลากลางคืน โขนโรงใน เป็นโขนที่นำเอาลักษณะการแสดงระหว่างละครในกับโขน มาผสมผสานกัน ในการแสดงโขนประเภทนี้มีการพากย์เจรจาตามแบบโขน และการนำเพลงขับร้องและเพลงประกอบกิริยาอาการของผู้แสดง รวมถึงการแสดงระบำต่างๆ แบบละครใน จึงเรียกโขนประเภทนี้ว่า โขนโรงใน โขนนั่งราว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโขนโรงนอก การแสดงโขนประเภทนี้ มีวิวัฒนาการมาจากโขนกลางแปลง เป็นโขนที่แสดงบนโรงที่ปลูกสร้างขึ้นสำหรับแสดง สำหรับโขนประเภทนี้นะครับ ไม่มีเตียงให้ผู้แสดงนั่ง มีเพียงราวที่ทำมาจากไม้ไผ่ วางพาดตามส่วนยาวของโรงเท่านั้น ฉะนั้นจึงเรียกโขนประเภทนี้ว่า โขนนั่งราว โขนฉาก เป็นการแสดงโขนที่ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โปรดให้มีการจัดฉากในการแสดง แบบละครดึกดำบรรพ์ ประกอบตามท้องเรื่อง แบ่งเป็นฉาก เป็นองค์ เข้ากับเหตุการณ์และสถานที่ จึงเรียกโขนประเภทนี้ว่าโขนฉาก ปัจจุบันการแสดงโขนของกรมศิลปากร นอกจากแสดงโขนโรงในแล้ว ยังจัดแสดงโขนฉากควบคู่กันอีกด้วย องค์ประกอบของการแสดงโขน การแต่งกายสำหรับการแสดงโขน ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิง ดนตรีประกอบการแสดงโขน วงดนตรีที่ใช้ในการประกอบการแสดงโขน เรียกว่า วงปี่พาทย์ ได้รับอิทธิพลมาจากการแสดงหนังใหญ่ ใช้บรรเลงประกอบการแสดง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมการแสดง สมัยโบราณใช้เพียงวงปี่พาทย์เครื่องห้า ประกอบด้วย ปี่ใน ระนาด ตะโพน ฆ้องวง กลองทัด และฉิ่ง แต่ภายหลังในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้เพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไปอีกหลายชิ้น จึงกลายมาเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ และวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ บทพากย์และเจรจา ในอดีตผู้แสดงจะสวมหัวโขน ปิดหน้าทั้งหมด จึงโต้ตอบและบรรยายด้วยเสียงของตนเองไม่ได้ จึงมีคนพากย์และเจรจาแทน การพากย์และเจรจาจึงมีความสำคัญต่อการแสดงโขนเป็นอย่างมาก เพราะช่วยทำหน้าที่สื่อความหมายแทนผู้แสดง เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจในเรื่องราวและเหตุการณ์ในแต่ละตอน บทพากย์จะแต่งด้วยกาพย์ยานีหรือกาพย์ฉบัง ส่วนบทเจรจาจะแต่งเป็นร่ายยาว จะใช้เสียงผู้ชายในการพากย์เท่านั้น ในการแสดงโขนนะครับ ในแต่ละครั้งนั้นจะใช้ผู้พากย์และเจรจาสองคนขึ้นไป เพื่อให้โต้ตอบกันได้ทันท่วงที ซึ่งการพากย์จะต้องใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับตัวละครนั้นๆนะครับ
ทำนองที่ใช้ในการพากย์จะต้องใช้ด้วยกาบยานีสิบเอ็ดและกาบฉบังสิบหกเท่านั้น สมเด็จพระหริวงศ์ทรงโศกเศร้า ตั้งแต่เช้าจะลดเที่ยงเพียงจะไหว้ปราณ พอมองเขม้นเห็นไอ้หนุมานผ่านให้คิดถึงทันบนเห็นไหมครับทำนองจะเปลี่ยนไปแล้ว องค์พระทรงพลนึกกริ้วนิ้วพระพักกวักพระหัตถ์ตรัสเรียกไอ้หนุมานว่าฮะเฮ้ยเว้ยไอ้ตัวเก่งพระพฤติการเกินพิกัดเห็นไหมครับนี่เป็นการเจรจาโต้ตอบเพราะนั้นต้องใส่เข้าไปมากที่สุด ในการพากย์และเจรจานี่เห็นเนี่ยทั้งพากย์และเจรจาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
การพากย์โขนนะครับ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภท หนึ่ง พากย์เมืองหรือพลับพลา สอง พากย์รถ สาม พากย์ชมดง สี่ พากย์โอ้ และ ห้า พากย์เบ็ดเตล็ดนะครับ พากย์เมืองหรือพลับพลา กล่าวถึงผู้แสดงออกท้องพระโรง เช่น ทศกัณฐ์หรือพระรามประทับในพลับพลา พากย์รถ เป็นบทชมพาหนะหรือกระบวนทัพ
เสด็จส่ง รถแก้วแก้มนิน ขององค์ อมรินทร์ผู้ผ่านพิภพเมือง สวรรยา
พากย์โอ้ กล่าวถึงลักษณะการโศกเศร้าคร่ำครวญของตัวละคร ซึ่งตอนต้นเป็นบทพากย์ แต่ตอนท้ายเป็นทำนองร้องเพลงโอ้ปี่
พระกอดก่อน โหนหรือไทย อาสุชนไร เสียดายเสียดาย นารี
พากย์ชมดง เป็นบทชมธรรมชาติ ทำนองตอนต้นเป็นทำนองร้องเพลงชมดงใน ตอนท้ายเป็นบทพากย์ธรรมดา
เข้าโมงเอ่ย จับโมง เอ่ยเจ้า เอ่ย เอ่ยมอง เมียง
พากย์เบ็ดเตล็ด เป็นบทที่ใช้ในโอกาสทั่วๆไป เช่น กล่าวว่าใครทำอะไร หรือพูดกับใคร ในเมื่อนักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับองค์ความรู้ของโขนแล้วนะครับ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบทดสอบเกี่ยวกับโขน ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวิชานาฏศิลป์ในวันนี้ ก็จบสาระความรู้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ